ครับผมรวมสารอาหารนะผมโปรตีนนะครับผมไฟเบอร์นะฮะ พวกแร่ธาตุต่างๆนะผม ใครที่เลี้ยงสัตว์นะผมเลี้ยงไก่ชนนะครับผมหรือสัตว์เลี้ยงทั่วไปกุ้งหอยปูปลานะฮะอยากให้สัตว์เราโตเร็ว ได้กินอาหารนะผมครบถ้วนนะผม แร่ธาตุครบถ้วนนะฮะ ต้องผสมกันแบบนี้เพื่อลดการ เสียเงินเปลืองเงินเรานะผมลดต้นทุนนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นโปรตีนนะครับผมไขมันนะผมทุกอย่างนะฮะ และก็ไฟเบอร์อยู่ใน หญ้านะครับผม ผมจะนำมาปั่นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะเพื่อจะได้เอาไปให้ให้สัตว์เลี้ยงเรานะครับ กินเต็มที่นะครับผม แล้วก็โตเร็วนะฮะ สัตว์จะได้ไม่เครียด ปิดฝาแบบนี้เลย นี่อุปกรณ์ของเรานะผมจะเป็น โถปั่นนะครับผมท่อ พี วี ซี ถาดรองลูกหมูนะครับผมใบมีดนะครับผมแล้วก็ฐานปิดข้างล่างแล้วก็ปิดข้างบนนะครับ ชุดนี้นะผมเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางมาปั่นเลย โอเค ดูนะครับผม นี่ไก่เล็กๆเรากินได้เลยกุ้งหอยปูปลานะครับผม โอเคนะครับในนี้สารอาหารคือครบถ้วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไฟเบอร์นะผมสูงนะฮะทำให้ระบบขับถ่ายนะครับผมดีนะฮะโปรตีนนะผมไขมันนะครับผมแร่ธาตุต่างๆนะฮะ นี่เอาไปปั่นได้แบบนี้เลยเลี้ยงไก่เรา แป๊บเดียวโตเร็วสัตว์เลี้ยงเราจะได้แข็งแรงนะผม นี่ โอเคครับสุดยอดใครสนใจ inbox เข้ามาได้เลยขอบคุณครับ